ราศีมีน การงาน ในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับชาวราศีมีน ถือว่าเป็นช่วงของงานอยู่ในพีเรียดที่สบายๆนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบอะไร มีโอกาสได้ทยอยเคลียร์สะสมงานเก่าที่ค้างไว้ค่ะ การเงินถือว่าเป็นช่วงที่การเงินค่อนข้างสะพัดเป็นอย่างมากเลยค่ะ หาได้มากก็มีเรื่องใช้จ่ายมากเช่นกันค่ะ อย่าลืมนะคะ มีสติในการเลือกจ่ายเท่าที่จำเป็น แบ่งเก็บออมไว้บ้างก็ดีค่ะ ความรัก คนมีคู่ช่วงนี้นะคะ จะเกื้อกูลช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีเลยค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้พบคนใหม่ๆ จากการแนะนำของเพื่อนฝูงรุ่นน้อง ลูกน้องทั้งหลายนะคะ หรืออาจจะได้เจอกันจากงานที่ทำอยู่ค่ะ สิ่งที่ต้องระวัง เดือนนี้เรื่องการเงินดูจะหนักที่สุดเลยค่ะ เข้าไวออกไวมากๆเลย ย้ำกันอีกทีนะคะ มีสติให้มากก่อนที่จะจ่ายอะไร ไตร่ตรองให้ดีค่ะ ว่าจำเป็นที่จะต้องจ่ายไหมคะ มีทางเลือกอื่นๆอีกหรือเปล่า ที่จะทำให้จ่ายได้ถูกลงหรือว่าไม่ต้องจ่ายเลยค่ะ